ครับผมงานวันนี้ก็โอ้โห อยากจะบอกว่าตอนที่ผมทำเพลงก็ ไม่ได้นึกภาพเลยว่าจะมาถึงเป็นงานวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาวันนี้ครับ ก็ดีใจมากเลยคือผมก็แน่นอนผมตั้งใจทำเพลงทุกๆเพลงตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความพิเศษเพลงนี้ก็คือมีเป็นหนังสั้นเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมก็ ไม่ได้แสดงมานานมาก ๆแล้วครับ ก็ ดีใจมากครับที่ได้มีอีเวนต์ดีๆ เหมือนวันนี้นะครับ ก็ พอทราบว่าทำเป็นหนังสั้น เราก็ เราอย่างที่บอกไปผมไม่ค่อยมั่นใจ ในการแสดงแล้วผมก็เอาจริงก็กดดันนิดนึงเหมือนว่าเราไม่อยากไปทำให้การทำงานมันช้าครับคือเวลาทุกอย่างมันน้อยแล้วแล้วคือน้องแน่นอนน้องแบบเก่งอยู่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากเป็นตัวถ่วงในโปรเจกต์นี้
อ่า
ผมเลยแบบซ้อมเยอะมากอย่างฉากแอคชั่นที่เห็นก็คือผมก็ได้ซ้อมแค่ครั้งเดียวครับแล้ว ด้วยเวลาได้ซ้อมแค่ครั้งเดียว ผมก็เลย เอ่อเกือบทุกคืนเท่าที่จะมีเวลาผมก็อยู่หน้ากระจกนั่งแบบฮึบฮึบฮึบอยู่หน้ากระจก
อ่าเต็มที่
<laughs> ใช่ครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นงาน My Soulmate is Meteor ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะชอบกันครับ
ค่ะ
อ่ะงั้นพูดถึงนางเอกก่อนเลยดีกว่าค่ะเป็นยังไงมายังไงคะถึงมาเป็นน้องมิ้นได้
ครับ
พูดดีนะพูดดี
แล้วพูดดีๆ ก็ อ่าจะบอกว่าอ่าทางทีมทั้งอ่าทาง โฟร์ วัน Music แล้วก็ทางพี่ๆที่เขียนบทกับกำกับนะครับเขาก็ได้เลือกน้องมิมมา เพราะว่าพี่เขาเห็นว่าน้องมิมอะ character เข้ากับบทมากๆแล้วก็แสดงได้
อ่า
น่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะเข้ากับ character ทั้งนารินทั้งน้ำตาล
ขอบคุณค่ะ
ใช่เพราะเอาจริงผมว่ามันเล่นยากเหมือนกันนะ เป็นแบบสองคน
สองคนสองสอง character ด้วยเออ
สองคนในแบบคนเดียวกันอะไรอย่างงี้ครับใช่ก็ก่อนอื่นขอบคุณน้องมิมครับที่มา
โอ้ยยินดีมากเลยค่ะ
ร่วมแสดงกันคือดีใจมากคือเราไม่เคยร่วมงานกันเลย แล้วก็
เจอกันครั้งแรกด้วย
ผม ใช่ครับ
เจอกันครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ก็ดีใจมากๆงานแบบออกมาราบรื่นมาก แล้วก็ทำงานด้วยกันสนุกมากๆ ผมก็ดีใจมากๆที่ได้ทำงานกับน้อง ผมก็เลยบอกน้องว่า อ่าจริง ๆ ขอยอมยอมรับว่าคือเห็นผลงานน้องมา แต่ว่า ยอมรับว่าผมไม่กล้าดูเพราะผมกลัวผี
อ่า
ก็เลยสัญญากับน้องไว้ว่า
สัญญาว่าอะไรคะบอกเขาไปค่ะ
สัญญาไว้ว่าถ้าหนังสั้นฝนดาวตกล้านวิวนะครับ ผมจะไปดูธี่หยดแล้วผมจะดูแบบไม่กระพริบตาเลย
นี
เออ
ตอนแรก่คือผมเป็นคนที่ดูหนังผีแล้วผมจะต้องหลบหลังป๊อปคอร์นไม่ก็หลบหลังเพื่อน
อ่า
แต่รอบนี้จะไม่หลบใช่ไหมคะ
แต่ รอบนี้จะดูแบบนี้เลย
ดูเลยเต็มที่
เราจะดูเต็มเต็มตาเลยนะคะ
อ่า
แต่ก็น่าจะนอนไม่หลับไปอีกสักสองอาทิตย์ครับ
จะไม่หลบ
อ่าโอเคอ่ะน้องมิ้วล่ะคะเป็นยังไงบ้างพอแบบว่าต้องมาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยเลยเป็นแบบ premiere ด้วย
เอาจริงๆก็ดีใจมากค่ะที่เอ่อโฟร์วันเนี่ยติดต่อมานะคะ ตอนแรกก็รู้ว่าเป็นค่ายของพี่กึ้งเนี่ยค่ะ ก็รู้ว่าเขาอะชอบทำแนวแบบเกาหลี แล้วก็เป็นค่ายที่แตกต่างจากคนอื่นๆ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก็ติดตามใน เอ็ม วี หลาย ๆ หลาย ๆ ของอันของแบบของค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูมาตลอดเลย แล้วพอรู้ว่าต้องมาทำงานกับพี่ไทแทนนะคะ ก็ไปส่องมา
อ่าสอง
ว่ามีเพลงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อุ๊ยพอเห็นเพลงแรกเนี่ยนางเอกเป็นพี่มินนี่ด้วยรู้สึกโห
อืม
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยพอได้มาทำงานร่วมกันจริงๆ เขาเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็เห็นความตั้งใจของเขา แล้วที่เขาบอกว่าแบบว่าไม่มั่นใจในเรื่องของการแสดงก็เก่งมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
คือจะบอกว่าเก่งมากๆ แล้วก็เห็นความตั้งใจจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่า
ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน
ก็
โอ้ดีใจเหมือนกัน
ก็เรียกว่า เอ็ม วี ออกมาแบบว่าสวยงามเคมีเคใจได้เลย
<laughs> ครับผม
อ่า
ก็
พอพอได้เห็นแล้วแบบมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะไทแทน
โหมันแบบโรแมนติกมากๆเนาะมันคือเพลงก็ทำมาเหมือนเป็น
ใช่
feel แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะมีความแบบเอาเหมือนว่าผมฟัง sound ตอนแรกผมนึกถึงอวกาศก็เลยบอกพี่ๆผู้กำกับว่าเอ้ยผมรู้สึกว่าอยากเอ่อได้เหมือนไซไฟหน่อยแบบกึ่งกึ่งไซไฟกึ่งกึ่งแบบแฟนตาซี
อ่า เฮ้ยก็เป็นไอเดียเราด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าแบบ
ใช่ครับผมเหมือนว่าฟังเพลงนี้นึกถึงแบบเออก็เพลงชื่อฝนดาวตกเนาะแน่นอนก็จะเกี่ยวกับดาวแต่ว่ารู้สึกว่า sound กีตาร์ sound เพลงต่างๆมันทำให้นึกถึงความแบบไซไฟอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเป็นออกมาเป็นโลกเป็น world ที่เป็น world ที่มีแบบคนบูชาดาวกันอะไรอย่างนี้ครับใช่แล้วพอมาอยู่กับที่นี่ด้วยด้วยคือผมไม่เคยคิดเลยตอนแรกก็คิดว่าเขาบอกว่าจะจัด premiere หนังก็คิดว่าจะจัดแบบอยู่ในโรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มา
อ่า กลางแจ้งแบบนี้เล่ยอะไรอย่างงี้
ใช ก็แน่นอนสิ่งแรกที่กังวลคือกลัวฝนตก
ฝนตก <laughs> ฝนดาวตกมาแล้วเราเราจะกลัวฝนตกก่อน
เออแต่ว่า วันนี้เข้าข้างเรา
ใช่ครับวันนี้ผมก็ภาวนากับฝนดาวตกว่าขอให้ฝนอย่าตกครับผม
นี
อ่าแต่ก็เรียกว่างานออกมาก็คือแบบว่าน่ารักโรแมนติกด้วย
่
ครับผม
อ่าฮะอ่ะสำหรับน้องมิมเองเรารู้อยู่แล้วว่าคือแบบโฟนวันนี่คือจัดใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงทุน หนักตลอดเออ
โอ้รู้ว่าเขาเล่นใหญ่ตลอดค่ะใช่ค่ะ
เล่นใหญ่ตลอด เป็นยังไงบ้างพอแบบว่าภาพออกมาจากที่แบบไปถ่ายกันแล้วมาแบบเป็นอีเวนต์แบบนี้ด้วยอืม
พอได้ไปถ่ายจริงๆนะคะพอภาพออกมาเนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เราถ่ายกันมาสองวันเนาะก็รู้สึกว่ามันแบบคุ้มค่ามากๆจริงๆค่ะแล้วก็เราเห็นความตั้งใจของทุกคนเลยแล้วเราก็เราสองคนเนี่ยตั้งใจมากๆจริงๆค่ะพอเห็นออกมาแบบเนี้ยเชื่อว่าทุกคนต้องชอบมากแน่นอนค่ะแล้วอีเวนต์นี้ก็คือโรแมนติกมากนะคะเหมาะกับแบบฝนดาวตกเลย
ใช่
ฝนจะตกจริง่
นะคะนี โรแมนติกสุดๆค่ะ
ใช่
ๆแล้วอย่างไทแทนมีแบบว่ามีฉากบู๊ด้วยอ่าเป็นยังไงบ้างคะโอ้โห
ครับ คือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยผมผมว่าชอบดูหนังแอคชั่นอยู่แล้วแต่ผมไม่เคยได้มีโอกาสเล่นซีนแอคชั่นด้วยเพลงของผมผมก็เอาจริงผมก็ไม่คิดว่าทำเพลงออกมาแนวนี้เราจะได้มาบู <laughs> ส่วนถ้าเป็น เอ็ม วี คงไม่ได้บูครับแต่ว่าพอเป็นหนังสั้นก็ได้มีโอกาสได้มีแบบเออคือผมอยากเล่นมากมันเป็นแบบความฝันตั้งแต่เด็กแล้วก็แต่พอมีเวลาน้อยเนาะเราก็แอบแบบตื่นเต้นบวกแอบกดดันนิดนึงเพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยถ้าเราทำไม่ได้มันนานนะถ่ายแอคชั่นมีถ่ายแบบกว้างถ่ายแคบแล้วถ้าเรา
อ่านั่นน่ะสิอ่า อ่า
ทำไม่ได้มันกินเวลาซีนเดี๋ยวมีซีนอารมณ์อีกอะไรเงี้ยครับก็ผมก็อย่างที่บอกก็ฝึกหน้ากระจกบ่อยๆแต่ก็ดีใจเพราะรู้สึกว่าอ่าได้ใช้ skill ที่เหมือนเรียนเต้นมาตั้งแต่เด็กก็รู้สึกว่ามันมีความอ่า skill ที่เอามา apply กับ
ออกมาใช้ร่วมกันได้ด้วยอ่า
การแอคชั่นได้ครับอะไรอย่างงี้ใช่
แล้วน้องมิมมีแบบว่าแนะนำอะไรยังไงบ้างคะบ้างไหมเอ่ยเรา แบบว่าเล่นหนังใหญ่มาด้วย
เราก็เราก็ช่วยๆกันส่งอารมณ์อยู่แล้วเนาะเราเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆอยู่แล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะเลย
ใช่
อ่า
ค่ะนี่ผลงานก็เก่งมากๆแล้วค่ะ
<laughs> มาก็คืออย่าง
แต่มีดารารับเชิญด้วย
ก็คืออ่าใช่คือขอบอกก่อนว่าอย่างคือพอผมท่องบทอยู่คนเดียวอ่ะผมก็แบบคิดว่าเฮ้ยมันอาจ challenging นิดนึงเราแบบเราเราต้องมานั่งทำความเข้าใจคนเดียวแต่ว่าพอต่อบทด้วยกันอ่ะมันแบบยิ่งเหมือนน้องยิ่งช่วยน้องส่งมาดีมันก็ทำให้ผมแบบได้เล่นเล่นได้แบบง่ายขึ้นครับผม
อ่า อ่าเริ่มติดใจอยากกลับไปเล่นอีกไหม
เริ่มนะผมผมแบบรู้สึกว่าเออเราเราโตขึ้นเยอะแล้วอะจากรอบที่แล้วที่ได้เล่นซีรีส์อะไรอย่างงี้ครับก็หวังว่าอีกหน่อยจะได้เล่นอาจจะได้เห็นผมในซีรีส์หรือหนังบ้างครับ
นี่
อ่าพูดมาขนาดนี้แล้วแล้วอย่างดารารับเชิญพิเศษ <laughs> พี่เกื้อเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
ของเรา
คะ
พี่กึ้งก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณพี่กึ้งนะครับที่เชื่อในตัวผมแล้วก็ถ้าไม่มีพี่กึ้งก็ไม่มีงานวันนี้ไม่มีหนังสั้นไม่มี
นั่นเอง
เอ็ม วี ฝนดาวตกนะครับแต่ว่าที่พิเศษก็ที่
ใช่
spoil เลยได้ใช่ไหม ก็คือถ้าใครยังไม่ดูนะครับก็อาจจะมี cameo จาก ซี อี โอ ของเรานะครับก็ลองไปดูกันว่าฉากไหนสำหรับจริงๆสำหรับผมอะผมชอบมากๆเลยผมรู้สึกว่าพี่เขาเล่นได้น่ากลัวมากๆเป็น feel แบบ Big Boss Big Boss อะไรอย่างเงี้ยครับ
บิ๊กบอส
ใช่ก็ดีใจไม่คิดว่าจะได้เดิมเราก็ปกติเราร่วมงานกันแบบ ให้พี่เขาฟังเพลงให้พี่เขาดู เอ็ม วี ให้ดูคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่รอบนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เข้าฉากกับพี่เขาสนุกมากๆครับ
อ่าฮะตาน้องมิ้มเมื่อกี้บอกว่ามีแบบว่าเข้าไปแบบว่าเอ่อดูเพลงของแบบไทแทนด้วยมีเพลงไหนชอบเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ชอบเพลงโยโบค่ะชอ้บมากๆเลยรู้สึกว่ามันแบบโรแมนติกแล้วก็ภาพคือสวยมากๆเลยค่ะอยากจะชมมาก
โอ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดค่ะ
อ่ะ
เขิน
ถามถึงผลงานน้องมิ้มได้ด้วยนะคะ
อ่าน้อง
ค่ะ
ถามเดี่ยวได้เลยค่ะ
อ่า ผลงานเลยค่ะ <laughs> คนยิงมาขนาดนี้แล้วอ่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ผลงานก็โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องพนอค่ะแล้วก็ที่รู้ๆกันอยู่ก็ตอนนี้นะคะมีธี่หยดสองอยู่ในโรงภาพยนตร์ค่ะก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็ปีหน้าจะมีเอ่อของทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะเรื่อง Us ค่ะ
อ่าเดี๋ยวแฟนๆรอแต่ว่าที่แน่ๆนะคะให้แฟนๆให้ไทแทนแบบว่าให้ ทุกคนเนอะช่วยปั่นวิวหนึ่งล้านเพราะว่าไทแทนจะได้ไปดูธี่หยดด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับก็ขอพูดตรงนี้แล้วกันว่าถ้าหนังสั้นฝนดาวตกนะครับถึงหนึ่งล้านวิวผมจะไปดูธี่หยดแล้วก็
อ่ะกล้องจับนะคะกล้องจับอ่
อ่า
แล้วจะพยายามไม่กระพริบตาพยายามไม่ปิดตาเลยครับ
า กล้องจับอ่า
คือผมคือทุกคนอาจจะไม่คิดว่าผมกลัวผีแต่ผมกลัวมากๆจริงๆตอนเด็กคือผมดูห้าแพร่งแล้วผมกลับบ้านมาคือร้องไห้แบบร้องไห้กอดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ เป็นอะไรที่เป็นความกลัวตั้งแต่เด็กก็ ครั้งนี้ผมจะ น้องเขามาโอ้โหมาร่วมแสดงมาช่วยแบบ
อ่า
ขนาดนี้แล้วต้องไง
ทำงานออกมาเป็นผลงานที่ดีขนาดนี้ผมก็ถ้าถึงล้านวิวก็สัญญากับน้องไว้ว่าเดี๋ยวจะไปดูหนังผีครับ
อ่าช่วยกันเอ๊ะแล้วเพลง่เอ่อหนังสั้นเรื่องนี้เราจะได้แฟนๆจะได้ดูกันหรือยังคะหรือว่ายังไง
นี
ดูพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ทางช่องทาง โฟร์ วัน อี เอ็น ที ครับก็ อ่าจะมีหนังสั้นนะครับ ออกเที่ยงครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงร้านเนี่ยคือเดี๋ยวต้องมี react ตอนดูธี่หยดด้วยนะ
อ่าครับผม
นี
ลง่โซเชียล
ได้
จัดไปเลยค่ะ
ได้เลยโอ้โอเคขอขอเตรียมใจ
อ่ะไหนๆแล้วขอเออเดี๋ยวเรามี challenge TikTok ด้วยไหมเพลงนี้มันเพลงเพลงช้าแต่ว่า
เพลงนี้ตอนแรกนะครับคือตอนนี้คือเรามีเป็นเหมือนว่าทำท่าอธิอย่างถ้าถ้าทุกคนได้ดูหนังสั้นแล้วก็จะเห็นว่าจะมีท่าอธิษฐานกับดวงดาวเป็นท่านี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อ่าจะมีทำเป็นท่านี้แล้วผมก็เห็นแอบไปส่องมาเห็นคนเหมือนว่าเขาจะบอกรักจะแบบสารภาพรักอ่ะเขาก็เหมือนว่าเอาเพลงนี้ไปไปใช้นะครับ ก็สำหรับใครที่เจอคนที่แบบไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิตเราหรือว่าอยากจะเรียกว่าอะไรขออธิษฐานให้คนคนหนึ่งอ่ะอยู่กับเราตลอดไปครับ ก็
ก็ใช้ท่านี้
เอาเพลงใช้ใช้ฝนดาวตกส่งให้เขาได้ครับผม
อ่าสุดท้ายค่ะ ขอสักหนึ่งท่อนสดๆให้ทุกคนได้ฟัง
ผมเหรอโอเคหรือน้องให้น้องมิมร้องไหม
อุ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ้าวไม่ใช่ผมเหรอโอเค
เราด้วยกันเราด้วยกัน
โอเควะ
เอาอะ
ให้ทุกดวงดาวเป็นเครื่องพิสูจน์บอกว่าเธอคือคนพิเศษหากว่าเธอนั้นเคยลองสังเกตฉันอธิษฐานดาวทุกดวงเรื่องเธออยากขอให้ดาวทุกดวงบนฟ้าอย่าให้ใครพรากเธอไปไหนหากแค่มีดาวสักดวงนั้นเป็นใจฉันได้เพียงหวังให้มันเป็นเรื่องจริง
เย
ขอบคุณครับ
้
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ